สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะไพไวกิ้งค่ะมื้อนี้มนุษย์มาทักทายพร้อมกับบรรยากาศในเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากของประเทศนอร์เวย์นอกจากด้วยลักษณะภูมิประเทศของนอร์เวย์ที่เต็มไปด้วยภูเขาแล้วก็ทะเลการเดินทางบางช่วงบางตอน ก็ต้องอาศัยเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากแบบนี้ล่ะจ้า เรือเฟอร์รี่อยู่นี่ค่อนข้างใหม่มีเสื้อชูชีพ มีร้านอาหาร มีหมองนั่งกินอาหารให้พวกเฮานอกจากโดยตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารจ้า แต่ราคาก็ถือว่าค่อนข้างแพงเลยทีเดียวเชียว ตรงนี้ก็จะเป็นวิวที่มนุษย์เก็บมาฝากจากบนเรือจ้า เป็นทะเลแล้วก็ภูเขา โดยเรือเฟอร์รี่บางลำสามารถจุรถได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย คันกันเลยทีเดียวจ้า เป็นจังไดกันแน่กับภาพบรรยากาศสวยๆงามๆที่มนุษย์เก็บมาฝากเนาะ เป็นจังซี่ล่ะจ้าประเทศนอร์เวย์ก็ได้สิให้ขับรถอ้อมก็ไกลไกลมื้อนี้พวกเฮานั่งอยู่ทั้งเรือเฟอร์รี่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีกันเลยทีเดียวเชียวจ้า อันนี้ก็จะเป็นภาพของอีนางน้อยไปส่องเบิ่งทะเลล่ะจ้าเพื่อนๆจ้า เป็นจังไดแน่อย่าวิ่งเด้ออย่าวิ่งเด้ออีนางเอ้ย ประมาณนี้ล่ะเนาะแม่นุชก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆจ้า ซึ่งอันนี้ก็เป็นทริปเก่าพักฮ้อนที่แม่นุชเอามาฝาก เป็นจังใดกันแน่ คือเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากอยู่บ้านเฮาบ่แม่นุชว่าบ่คือดอกเนาะจ้ะ นี่เสื้อชูชีพหม้องนั่งกินข้าวตาร่งตารางอีหยังเรียบร้อยแล้วพวกเฮาก็ลงมาตรงนี้จ้า ให้เข้าไปในรถเตรียมพร้อมที่จะขับออกจากเรือล่ะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่นุชเก็บภาพบรรยากาศในเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากของนอร์เวย์มาฝากเพื่อนๆกันจ้ะ เป็นจังใดกันแน่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อจ้า ฝากไว้สำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่นุชเด้อบ๊ายบายจ้า